สบายดีน้ำท่วม Big Cleaning Save อุบล พลังคนไทยล้างบ้านล้างเมืองใหม่ Big Cleaning Save อุบล พลังน้ำใจสว่างไสวัยในอุบล
ตอนนี้นะคะ นักเรียนสัมมาสิกขาทยอยมาตักอาหารกันแล้วค่ะ
คืนนี้นะ คืนนี้ก็พวกเราก็เตรียมตัว ฟังธรรมจากพ่อครูอีกหนึ่งวัน
ขอบคุณคนไทยที่
โอ้เมนูประกาศเมนูก๋วยจั๊บ
เอาไปแค่ก่อนนะ
ก๋วยจั๊บยวนมาถึงอุบลแล้วนี่นะเนี่ยมื้อสุดท้ายได้กินก๋วยจั๊บยวน ยวนยาเหลปะติดเหรอ เช้าวันที่ 9 พฤศจิกายน 2565 ค่ะ เรามีอาหารพิเศษด้วยนะคะ วันนี้มีขนมครกจากที่ไหนคะนี่ที่ศรีดินค่ะ
มันทุกจาก
จากขณะนี้
จากราชบุรีนะคะ
เป็นวันรองสุดท้ายแล้ว
คนทำสองคน จะเดินทำค่ะ
เจริญธรรมค่ะ
ทางโรงครัว
ขนมครกร้อนๆเริ่มทำตั้งแต่กี่โมงคะ
เดินทางกลับนะครับ ว่ามีจำนวนเท่าไหร่
ประมาณวันนี้7 โมงค่ะ
7 โมงเช้า
กี่กลุ่ม
จนถึงกี่โมงคะ
เวลาไหน
หมดตอนไหนประมาณ9 โมงใก
ทางทีมแม่ครัว
ล้จะหมดแล้วค่ะ
9 โมงจนถึงหมดเลยนะคะ
ค่ะ
จะได้เตรียมอาหาร
รู้สึกไม่เหลือสักวันมั้งคะ
พกห่อ
ไม่เหลือเลย
ไม่พอ
ไม่พอเลยนะคะ
ไปทานระหว่างทาง
ขายดีมาก
ไม่พอเลย
ลูกค้าติดใจ
ไหน
ลูกค้าติดใจ นี่ตั้งใจเลยไหมคะที่จะมาทำขนมครกค่ะ
ที่จะเดินทางกลับ
ค่ะ
ตั้งใจเลยนะคะ
ตั้งใจค่ะ
มีจำนวนกี่คน
เป็นที่นิยมทั้งของนักเรียนนะคะ แล้วก็ของญาติธรรม
เวลาไหน กรุณามาแจ้งกับ
เป็นของญาติธรรมค่ะ
คุณกระนางงาม
เป็นญาติธรรมจาก แนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ชื่อเปลี่ยนใจพอค่ะ
บนโรงครัวชั้น
เพียงใจพอ
อยู่ราชบุรีค่ะ
สองด้วยครับ
อยู่ราชบุรีค่ะ งานนี้ตั้งใจจะมาทำขนมครกให้รับประทานกันเลยนะคะ
แจ้งรายชื่อสมาชิกพร้อมชื่อทีม
ค่ะ
และวันเวลาที่จะ
ขออนุโมทนาค่ะ
เต็มใจค่ะ
เดินทางกลับ
เต็มใจ
เต็มใจค่ะ
เพื่อเตรียมอาหารสำรอง
<laughs> ยังเห็นรอยยิ้มนะคะ มาตั้งแต่วันแรกๆ ยังเห็นรอยยิ้มอยู่ค่ะ
ไว้ให้กับพี่น้องของเราครับผม
กับขนมครก อร่อยๆนะคะ
เริ่มมาแจ้งได้ตั้งแต่ ตอนนี้ได้เลยครับ ทางโรงครัว ยินดีรับใช้ทุกอย่างครับ
สุกไม่ทัน
ขอขอบคุณ
สุกไม่ทันเลย
ครอบครัวแม่ครัวด้วยครับขอบคุณครับ
อีกสักหน่อยก็จะมี เด็กๆนะคะ มายืนรอ
เออ
วันนี้อาหารพิเศษ
ก๋วยจั๊บ
โอ้โห เห็นเด็กๆเข้าแถวมายาวเลยนะคะ เนี่ย เด็กนักเรียนสมาธิขาเข้าแถวยาวกันเลยค่ะ ก็คือก๋วยจั๊บยวน
อยู่ทางนี้กับบัว เจ้าตักมารวมนี่เร็วตักมารวมนี่รู้สึกว่าน้ำน้อย
มาถิ่นอุบลนะคะก็ต้องมาเจอก๋วยจั๊บยวน
ตักเส้นมารวมนี่ เส้นเจ้าเอามารวมนี่เลย
โดยคนอุบลค่ะ เป็นซึ้งดินนะคะตอนนี้ก็นอกจากเขาเรียกว่าภารกิจอสมแล้ว
เดี๋ยวกำลังคิดว่าทำไงจะเร็ว
อสมแล้วยังมาเป็นแม่ครัว กำลังเร่งเลยนะคะเพราะนักเรียนสัมมาสิกขาแถวยาวกันเลยค่ะ
เดี๋ยวจะใส่อีกหม้อหนึ่งนะคะ
เตรียมมากี่หม้อคะวันนี้
ลูก ยกหม้อมาเดี๋ยวมาใส่นี่
เตรียมกี่หม้อคะวันนี้
ประมาณ5 หม้อค่ะ โทษนะคะขอเส้นแป๊บนึง
กำลังเร่งเร่งเร่งเลยนะคะเพราะนักเรียนกำลังเขาเรียกว่ากองทัพ สัมมาสิกขากำลังมา
เดี๋ยวมันก็อืดขึ้นเลยลูกขึ้นเลย ใช้มือเลย เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวได้หม้ออีกหม้อหนึ่ง
หม้อใหม่ค่ะหม้อใหม่มีเยอะค่ะไม่อั้น
รอแป๊บนึงนะลูก
ก๋วยจั๊บหม้อใหม่ค่ะ โดยแม่ครัวติดซึ้งดินนะคะ ตอนนี้ต้องมาลุ้นแม่ครัวติดนะคะจะทำทานนักเรียนหรือเปล่า <laughs> มาถึงอุบลได้กินต้องได้กินก๋วยจั๊บ
อ้าวตักเลยค่ะตักเลย
อุบล เคยกินก๋วยจั๊บอุบลไหมลูก
ได้หนูตักให้เขา
ยังครับ ไม่เคยกินเลยเนาะอยู่ที่ไหนลูกปฐมโศก
ครับผม
โอ้เนี่ยอันนี้อย่าเพิ่งยังไม่สุกนะลูกเดี๋ยวรอนะรอแป๊บหนึ่ง มาถึงอุบลแล้วนะต้องกินก๋วยจั๊บอุบล
ครับ
วันนี้กินอาหารอย่างอื่นไหมหรือว่าลองกินก๋วยจั๊บอย่างเดียว
เรากินก๋วยจั๊บครับเพราะชอบกินก๋วยจั๊บอยู่แล้วครับ
โอ้โห
ตักเลยลูกตักเองเลยเอาเข้ามาเลย2
คนนี้
คน
โอ้อาทิตย์คนนี้ไม่เคยกินก๋วยจั๊บอุบลเลยเนี่ยครั้งแรก
เอาตักเลยลูก เดี๋ยวไปเอาเครื่องกับพี่เขาเด้อตักพอประมาณเด้อลูก
เส้นมันจะอืดนะลูกพอลงน้ำเดี๋ยวสักพักมันจะอืด
อ้าวย้ายมาทางนี้ก็ได้นะ
ได้แล้ว
เอาตักเลยลูก
ใช้ผู้ชำนาญหน่อยก็คือเด็กบ้านล่านนะคะ
ได้แก๊สหรือยังนี่ เดี๋ยวนะ นี่ตักเส้นเดี๋ยวช่วยตัก มันสมดุลไงเวลาตักนี่มันจะสมดุลลูกแต่ถ้าคีบมันจะได้แต่เส้นเนี่ยเราตักเส้นได้อย่างนี้ใช่ไหมลูกแล้วก็เอาน้ำเติม นี่ตักน้ำเติมอย่างเงี้ย
เพราะว่าเส้นก๋วยจั๊บอุบลมันจะมีลักษณะพิเศษว่ามันจะต้องอยู่กับน้ำซุป
นี่เราก็ให้เครื่องเขาหน่อยลูก ให้เครื่องแล้วนะนี่ตักเครื่องให้น้องหน่อยนะ มันมี3 ส่วนนะลูก
ลูกกินไปกินมามันจะอืดเต็มเลทเลย
ลูกเอาตักไปก่อนเดี๋ยวก็อืดมาคนต่อไปให้ตักเป็นก็ให้ตักเองได้ตักเองได้
แถวก๋วยจั๊บนะคะ แถวก๋วยจั๊บยาวเลยค่ะ <laughs> เดินทำลูกเดินทำจ้า แถวก๋วยจั๊บยาวเลยค่ะ ยาว ยาวเลยนะคะ แถวก๋วยจั๊บของเรา มีเยอะไม่ต้องกลัวค่ะ ไม่ต้องกลัว โต๊ะอาหารที่ชั้นล่างเฮือนบวรของเรานี่นะคะ ก็จะแบ่งออกเป็น2จุดใหญ่ ๆ เลยค่ะ ก็จะเป็นโต๊ะอาหารสำหรับผู้ใหญ่นะคะ แล้วก็ใกล้ๆกันค่ะ ก็จะเป็นโต๊ะอาหารสำหรับนักเรียนนะคะ โต๊ะอาหารสำหรับนักเรียนนี่จะแบ่งออกเป็น2ชุดค่ะ เพราะว่านักเรียนมีจำนวนมากนะคะ มาจากทุกสถาบันของชาวอโศกค่ะ ก็คือทุกสถาบันของสมาสิกขานะคะ อาหารก็มีความหลากหลายนะคะ เมนูโปรดของเด็กๆก็เช่นเคยค่ะ กล้วยทอดขนมปังนะคะ นี่ที่แม่ครัวบอกนะคะ บอกว่า เด็กจะชอบเป็นพิเศษค่ะ มาบ้านลาดเมนูไหนชอบกันเป็นพิเศษคะ ชอบอะไรคะกล้วยทอดเอาคนนี้แหละลูก ชอบอะไรมากินชอบอะไร ชอบอะไร รู้สึกประทับใจ ชอบทุกอย่างเลยแล้วหนูลูก ทุกอย่างเหมือนกัน โอ้โห นี่อยู่บ้านลาดได้ <laughs> มาดูฝ่ายชายมั่ง มาบ้านลาดแล้วชอบเมนูอะไรเป็นพิเศษจ๊ะ อะลูกชอบเมนู
ส้มตำครับ
ฮะ
ส้มตำครับ
ส้มตำโอ้ส้มตำบ้านลาดไม่เหมือนปฐมหรอ
ข้าวต้มครับ
อ๋อ <laughs> ส้มตำเนาะ
ยังไม่รู้ครับ
แล้วลูกอะคะมาบ้านลาดชอบเมนูไหนเป็นพิเศษ
ก็น่าจะก๋วยเตี๋ยวครับ
ก๋วยเตี๋ยวโอ้โหก๋วยเตี๋ยวกับส้มตำไปกันได้เลยนะคะเด็กๆจากสันติอโศกแล้วก็ปฐมอโศกค่ะ
แล้วจ้ะ
อาทิตย์เห็นนักเรียนสัมมาสิกขาเห็นญาติโยมโอ้โหเมนูยอดนิยมมากเนาะเห็นแล้วเป็นยังไงคะอุ่นใจไหมสำหรับแม่ครัวเราเตรียมมาเยอะเลย
อุ่นใจอยู่ค่ะแต่ก็เมื่อยอยู่ <laughs> แต่เด็กส่วนมากเขาจะชอบกินเส้นอย่างเดียวอะค่ะ ก็เลยต้องพยายามทำเส้นเพิ่มให้เขาค่ะ ก็ยินดีค่ะยินดีต้อนรับเขา
แล้วอ่านหารยังไงคะเนี่ยคนเดียวเลยเห็นมาเตรียมคนเดียวเลย
บางคนก็ไม่เคยได้ทาน ก็มีเด็กนักเรียนค่ะ
เด็กนักเรียนมาช่วย
พอนักเรียนมา5 คน ก็กลับค่ำเลยเยอะอยู่ค่ะ
เตรียมเยอะไหม
สงสัยจะได้แจกตอนเย็นด้วยมั้งเนี่ย
อ๋อนี่คือเตรียมเกินมาถึงเย็นเลย
ใช่ค่ะมัน60 กิโล
ว่าเห็นนักเรียนหลายคนเมื่อกี้ได้ยินมาไม่เคยกินก็ก๋วยจั๊บอุบลเลย
อ่าค่ะก็
<laughs>
ก็เป็นของอุบลเนาะเป็นของชาวเวียดนามอะค่ะ ที่อพยพมาอยู่แถวอุบลเนี่ยค่ะ ก็เลย
อาทิตย์เห็นนักเรียนแล้วก็ญาติธรรมที่มาร่วมงาน Big Cleaning บ้านลาดเนี่ยมีความรู้สึกยังไงเห็นภาพที่ออกมาทุกวัน
รู้สึก อนุโมทนามากๆคือแบบว่าถ้าเราทำเองนี่ก็คงจะหลายเดือนนะคะแล้วก็ทำให้ทันการด้วย ก็รู้สึกขอบคุณมากๆเลยนะคะคือแบบ มันปลื้มใจอะค่ะว่าโอ๊ยแบบบ้านเราแบบ เก็บสะอาดได้ในเร็ววันนะคะก็ประทับใจมากๆยินดีต้อนรับมากๆเลยอะมีอะไรก็อยากให้เขากินนะ
ก็ทำให้มีแรงนะวันนี้ มาทำก๋วยจั๊บเลย <laughs>
ค่ะ
ขอบคุณค่ะอาทิตย์ค่ะ
อาสารวมทำความดี
ขอบคุณค่ะ
Big Cleaning Save อุบล
ไม่กินไม่ใช่
อันแน่ให้วงเยอะอีกนิดดิ
มีต่อรองมีต่อรอง
อย่าไปบอกใครนะ
โอเคพี่ขอบคุณ
Big Cleaning ให้กลับคืน พลังน้ำใจที่อยากยืนเมืองดอกบัว
หลังจากตักอาหารกันเรียบร้อยนะคะเราก็มานั่งที่ สวนอาหารหน้าเวทีค่ะซึ่งเป็นรถพ่วงค่ะ รถไฟโลกุตระนะคะ ที่เป็นแหล่งกินอาหารของอารยชน ชาวอโศกกันค่ะ ทีมศิษย์เก่านะคะก็มาร่วมรับประทานอาหารกัน
คนไทยล้างบ้านล้างเมืองใหม่ Big Cleaning
แถวยาวเลยค่ะเห็น นักเรียนสัมมาสิกขา มารวมตัวกันแล้วก็สลายบวรแต่ละที่สลายสัมมาสิกขาแต่ละที่เป็นสัมมาสิกขาที่เดียวค่ะแล้วก็แบ่งกลุ่มกัน ก็มีทั้งราชธานีอโศกสันติอโศกปฐมอโศกศรีสะอโศกค่ะ ญาติธรรมจากทะเลธรรมนะคะโอ้ยินดีด้วยนะคะเป็นพุทธสถานกันแล้ว <laughs> เกิดเป็นพุทธสถานแล้วนะคะ คราวนี้ก็มารับประทานอาหารร่วมกันพร้อมโรงงาน ตอนบ่ายพร้อมไหมคะ พร้อมค่ะ <laughs> ตอนนี้เอาแรงกันก่อนค่ะ
ขอบคุณคนไทยที่ไม่ทิ้งกันขอบคุณสวรรค์ให้รวมแผ่นดินอุบลน้ำใจคนไทยไหลรินพี่น้องทั่วถิ่นคลีนนิ่งอุบล